สวัสดีครับผมนิวนิสสันครับผมอยู่ที่โชว์รูม ช.เอราวัณสาขาศาลายาที่เดิมครับ เมื่อเช้าผมไปปล่อยรถมา1คันเป็น Almera รุ่น EL นะครับสีบรอนซ์ที่ผมเคยทำคลิปไว้ว่ามีโปรโมชั่นดาว 19,000 นะครับ คันนี้ก็เช่นกันคันนี้เป็น Almera EL สีขาวนะครับผมคันนี้ก็มีในเรื่องของโปรโมชั่นดาว 19,000 เหมือนกันนะครับแต่คันนี้จะตกแต่งน้อยกว่าคันที่แล้วเพราะว่าลูกค้าไม่เน้นตกแต่งเน้นเอาไปใช้งาน ด้านนอกเขาก็จะมีในเรื่องของแม็กปัดเงาที่แถมให้ลูกค้านะครับแล้วก็ในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์ส่วนภายในจะไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเบาะคงเดิมสเปคเดิม ส่วนของแถมอย่างอื่นที่ลูกค้าได้เพิ่มเติมนะครับสำหรับโปรโมชั่นดาว 19,000 นะครับลูกค้าจะมีตัวของประกันชั้นหนึ่งฟิล์มพยางกับป้ายนะครับผมแล้วก็เคลือบสีพ่นกันสนิมนะครับที่ ผมทำไปให้ลูกค้านะครับผม ย้ำว่า ตอนนี้โปรโมชั่นที่มาแรงที่สุดนะครับสำหรับนิสสัน Almera นะครับก็คือลูกค้าสามารถใช้เงินดาวน์รถเพียงแค่ 19,000 บาทนะครับของแถมของตกแต่งอะไรคือครบเต็มนะครับลูกค้าสามารถขับรถออกไปใช้งานได้เลยนะครับ ฝากแบบนี้ครับผมว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการโปรโมชั่น ดีๆใช้เงินออกรถน้อยๆแล้วก็ของแถมแบบจัดเต็มแบบนี้นะครับตอนนี้หนึ่งทางเลือกคือ Almera ทุกรุ่นนะครับผม มีแคมเปญดาว 19,000 ทั้งหมด ยังไงผมฝากลูกค้า ที่สนใจสามารถทักหาผมได้ที่ช่องทางครับ 0659324246 ครับผมนิวนิสสันยินดีบริการลูกค้าทุกท่านครับที่อยากได้แคมเปญดีๆส่วนลดเยอะๆของแถมเน้นๆสามารถทำให้ได้ทุกเคสครับผม ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ